สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2566 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ขอพลังงานไพ่10 ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ในหัวข้อข้อความจากคนรักเก่านะครับ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ The Moon ความคิดถึงความโหยหาการยัง คิดถึงสิ่งเก่าๆ คิดถึงสิ่งเดิมๆอยู่หรือเปล่านะมีพลังงานแห่งการกลับมาคิดกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของ10เหรียญเป็นพลังงานของความมั่งคั่งความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ มีพลังงานของ6เหรียญเป็นพลังงานของความเอาใจใส่เป็นพลังงานของความทุ่มเท เป็นพลังงานแห่งความเป็นผู้ให้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานแห่งความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งกับปัญหาที่ผ่านมากับปัญหาที่ ได้รับมานะครับ มีปัญหา กับเหมือนมีพลังงานของ The Hanged Man มันเหมือนความไปต่อไม่ได้ มันเหมือนการกลับไม่ถึงในความคิดนะครับ มีพลังงานของ9ถ้วยความไม่เติมเต็มความเจ้าชู้ Knight of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าการวางแผนสิ่งต่างๆไปข้างหน้าของคุณนะครับ มีพลังงานของในความคิดมีพลังงานแห่ง5ถ้วยเป็นพลังงานแห่งความผิดหวังความเสียใจ กับสิ่งที่ผ่านมายังลืมสิ่งเก่าๆไม่ได้ถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณจะกลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มนะครับ มีพลังงานของ Devil นะครับเป็นพลังงานของคนเจ้าชู้เป็นพลังงานของการติดพัฒนาการกับความรู้สึกที่มันยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ หรือกับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนมีคนหนึ่งทิ้งให้เรา โดดเดี่ยวเหน็บหนาวในหัวใจอยู่คนเดียวนะครับ มีพลังงานของ8เหรียญเป็นพลังงานของ ความทุ่มเทความเอาใจใส่ในวันเวลาที่คุณทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่ากันและกันนะครับ มีพลังงานของอุลลุตเป็นพลังงานของความเข้มแข็งนะครับ เป็นพลังงานของความเข้มแข็งในตัวของคุณ แล้วก็เป็นพลังงานแห่ง อิสระภาพความกล้าหาญ นะครับ มีพลังงานนี้เข้ามานะ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานแห่งความโหยหาความคิดถึงยังลืมอดีตเก่าๆไม่ได้หรือเปล่ายังลืมวันเวลาเก่าๆวันเวลาเดิมๆไม่ได้ มีพลังงานแห่งการติดแงกออกจากความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆอยู่นะครับ หรือกับสิ่งที่ผ่านมามันเหมือนไปต่อไม่ได้ในความรู้สึกกลับมาคิดกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่ เหมือนหกเหรียญนะครับ เป็นคนที่ทุ่มเทให้เอาใจใส่ เหมือนเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน ตอนนี้คุณจะมองถึงการอนาคตไปของคุณและ Knight of Pentacle การมองถึงอนาคตไปของคุณ สิ่งต่างๆเนี่ยการวางแผนถึงเรื่องอนาคตไปของคุณกับอดีตที่ผ่านมาคุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น กับสิ่งที่ผ่านมาคุณก็คงเคยให้โอกาสกับใครแล้ว หลายครั้งแล้วนะครับกับสิ่งที่ผ่านมา มือหนึ่งเคยให้โอกาสอีกมือหนึ่งก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของเดทเป็นพลังงานของความเจ้าชู้เป็นพลังงานของความไม่เติมเต็มกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะ เจอคนที่เจ้าชู้มานะครับ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมก่อนนะครับ มีพลังงานของ Eight of Wands กลับมาคิดกลับมาทบทวนในสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้หรือกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับในวันหนึ่งอ่ะที่คุณเหมือนพลังงานของ5เหรียญน่ะในวันที่คุณคิดถึงใครเศร้าเสียใจ เหมือนความโดดเดี่ยวเหน็บหนาวที่อยู่ คนเดียวนะครับมีพลังงานของ King of Coin เป็นพลังงานของการที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องต่างๆของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองถือสิ่งดีๆถือเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณนะครับกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เข้มแข็งและเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวขึ้นมีมือที่3เข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์หรือไม่ก็เป็นคำพูดคำจาที่คอยทิ่มแทงซึ่งกันและกันกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับมีพลังงานของ8ถ้วยเป็นพลังงานของคนที่ อดีตที่ผ่านมาเดินออกมาจากความรู้สึกที่มันผิดหวังความรู้สึกที่มันเศร้าความรู้สึกที่มันเสียใจความรู้สึกที่มันไม่เติมเต็มกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอะทุ่มเททุกอย่างแต่ไม่เคยเห็นค่าในวันเวลาที่คุณผิดหวังในวันเวลาที่คุณเศร้าในวันเวลาที่คุณเสียใจในลึกๆมันยังมีความรู้สึกเสียใจยังรู้สึกผิดหวังในความคิดของคุณอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของคนที่จะกลับมามองถึงอนาคตความมั่นคงทางด้าน ต่างๆเนี่ยของตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะครับมีคนที่เอามือที่3เข้ามาเป็นพลังงานของ The World เป็นพลังงานของคนที่ เป็นพลังงานไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายกับการที่คุณเคยเรียนรู้อะไรกับเขามาแล้วหลุดออกมาจากความรู้สึกต่างๆแล้วก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์จะเป็นเครื่อง เยียวยารักษาแผลใจของคุณกับสิ่งที่ผ่านมา เวลาจะช่วยนะครับมีพลังงานของ5ดาบเป็นพลังงานแห่งความขัดแย้งมีอีโก้ใส่กันต่างฝ่ายไม่ยอมซึ่งกันและกันทำให้ต้องมีคนที่เดินถอยออกมาจากความรู้สึกนะครับมีพลังงานของ10ดาบเหนื่อยและกับความพยายามเหนื่อยและกับความชุ่มเทเหนื่อยและกับความที่ไม่เอาใจใส่กับสำหรับคนคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้สนใจเรื่องของตัวเองอยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ The Fool เข้ามานี่นะเป็นพลังงานของ Knight of Cups เป็นพลังงานแห่งการ กัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามานะครับการกลับมาขอโอกาสการกลับมาขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง กับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณคงทำให้คุณเจ็บมาเยอะแล้ว สิบดาบเจ็บมาเยอะเหนื่อยกับความรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งต่างๆที่ทำเพื่อกันและกันไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ทำให้ในวันเวลาที่เราคิดถึงใครสักคนหนึ่งกลับไม่เคยหันกลับมามองในวันเวลาที่เราเข้มแข็งแล้วในวันเวลาที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองแล้วอะ จะมีคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อ พูด ถึง เรื่อง สิ่ง เรื่องความรักซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะครับชาว ธาตุลมกุมตุลเมถุนมีพลังงานของการปิดกั้นการมีกำแพงไปแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ10ถ้วยเป็นพลังงานของความเคยเป็นครอบเป็นครัวกันเคยเอาใจใส่กันเคยดูแลกันเคยพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับมีพลังงานของเดวิลเป็นพลังงานของความเจ้าชู้การที่ยังเอาใครออกจากพันธนาการความเจ้าชู้ของเขาไม่ได้ก็ได้นะครับการที่เหมือนเป็นพลังงานของ เดวิลการ ลุ่มพัวพันลุ่มหลงกับการพัฒนาการของเขา หรือ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกข์กับเขาเหลือเกินก็ได้นะครับมีพลังงานแห่ง Page of Coins เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่6ไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งไพ่ Victory แห่งความสำเร็จหลุดออกมาจาก สิ่งต่างๆเดินหน้าสู่เส้นทางของคุณแล้วก็ได้นะครับการที่จะเป็นการค่อยๆเป็นค่อยๆไป มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณนะครับ The Chariot คุณจะเป็นคนที่เข้มแข็ง และอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาขึ้นนะครับมีพลังงานของความจริงความชัดเจนกับสิ่งที่ผ่านมากับสิ่งที่ได้รับมา Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาการเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะ ขอดูพลังงานปัจจุบันหน่อยนะครับ พลังงานปัจจุบันของคุณ นะครับขอดูพลังงานปัจจุบันหน่อยนะข้อความจากเขาเป็นยังไงกันบ้าง ขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับ มีพลังงานของ4ถ้วยเป็นพลังงานของความเบื่อความ เบื่อกับสิ่งที่ผ่านมาเบื่อกับทุกๆอย่างเบื่อกับ ความเอาใจใส่ความทุ่มเทแต่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่ากันและกันนะครับมีพลังงานของ The Temperance เป็นพลังงานของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง ตัวเองก็ได้นะครับหรือยังมีคนที่ยังมีเยื่อใยอะไรกันบางอย่างในความรู้สึกในความคิดถึงในการที่อยากที่จะกลับเข้ามาทุ่มเท กันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานของ Knight of Cup นะครับเป็นพลังงานของอัศวินถือถ้วยเป็นพลังงานของคนที่อยากที่จะกลับมาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ อยากที่จะกลับมาขอโอกาส ในวัน นี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานของ สี่ดาบเป็นพลังงานของความนิ่งความเงียบไปแล้วก็ได้นะ แต่คนที่เข้ามาตอนนี้ช่วงนี้นะครับคุณจะดูถึงความทุ่มเทของเขาความเอาใจใส่ของเขามองถึงอนาคตแต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีพลังงานของเดวิลเป็นคนที่เจ้าชู้คุณจะกลับมาคิดกลับมาทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมากับสิ่งที่ ทำให้คุณผิดหวังในความคิดของคุณใน ผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา หรือมีคนที่นิ่งไปแล้วก็ได้เงียบไปแล้วก็ได้ เขาอาจจะคิดว่าคุณนิ่งไปแล้วเงียบไปแล้วอาจจะที่จะไม่ให้โอกาสเขาอีกแล้วก็ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคงเคยทำร้ายกันไว้เยอะ นะครับมีพลังงานของ5ดาบก็คงเคยทำร้ายกันไว้เยอะก็คงทำให้ ความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันคงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ถ้วยที่มันล้มไปแล้วมันก็คงเอาตั้งกลับคืนมาไม่ได้ความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงคือความรู้สึกที่ผิดหวังความรู้สึกที่เสียใจ คุณจะมากลับมาโฟกัสและเด็ดเดี่ยวที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะคุณมีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของคนที่เด็ดเดี่ยวคนที่ เหนื่อยกับปัญหาการฝ่าฟันต่ออุปสรรคมาเยอะแต่คุณจะมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณแล้วนะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนมีพลังงานของการปิดบังการซ่อนเร้นความไม่เติมเต็มความไม่เอาใจใส่ การที่ยังมีความที่เป็นการเจ้าชู้ความที่เป็นหลอกลวงกันอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานแห่ง Page of Wands Page of Cup นะครับเป็นพลังงานแห่งการกลับมาถือหัวใจของคุณไว้กลับมาถือความรู้สึกดีๆของคุณไว้คุณอยากที่จะมอบความรู้สึกดีๆเนี่ยให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่รู้ค่าอย่ามารู้ค่าในวันเวลาที่สายอย่ามารู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันแล้วอย่ามารู้ค่าในวันเวลาที่เราทุ่มเทไม่เคยหันกลับมามองเราในวันเวลาที่เรารักตัวเองแล้วในวันเวลาที่เราโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองแล้ว ในวันเวลาที่เรามีความสุขที่อยู่กับตัวเองแล้ว และชัดเจนกับความเป็นไปแล้วกลับมาโฟกัสถึงเทพ ตัวเอง The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสอยู่ในแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์คุณคุณเป็นคนที่เอาใจใส่คน ทุกๆคนที่เข้ามาแต่วันหนึ่งที่คุณเด็ดเดี่ยวแล้วเข้มแข็งชัดเจนกับตัวเองแล้วคุณมุ่งไปข้างหน้าของคุณคุณจะ มองถึงอนาคตสิ่งต่างๆเนี่ยของคุณแล้วก็ได้นะครับชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนนะครับพลังงาน นะ The Tower ความรู้สึกที่พังความรู้สึกที่เสียใจความรู้สึกที่ผิดหวังนะครับการจับได้การโป๊ะแตกกับสิ่งที่ผ่านมา Queen of Swords เป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยวความชัดเจนความเป็นจริงกับสิ่งที่ผ่านมาถ้ากลับมาแล้วไม่ดีขึ้นกลับมาแล้วยังทำเหมือนเดิมคุณก็อาจที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกไปแล้วกันแล้วนะครับมีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนใหม่นะครับมีพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะมีคนที่เป็นชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับมีพลังงานของสามดาบเป็นพลังงานของความผิดหวังความเสียใจความเศร้ากับสิ่งที่ผ่านมายังมีพลังงานของการติดพันธนาการ ยัง ตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3อยู่หรือเปล่ากับความรักความสัมพันธ์ยังตัดกันไม่ขาดยัง รู้สึกว่ามันยังไปต่อไม่ได้ความรู้สึกที่มันพังยังมีความรู้สึกที่มันพังอยู่นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะ มีพลังงานของ The Chariot ชาวต่างชาติกรกฎ ลัคนากรกฎนะครับเป็นพลังงานของความเข้มแข็งเป็นพลังงานแห่งความมุ่งมั่นไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ 7ไม้เท้า9ไม้เท้านะครับกลับมาคิดกลับมาทบทวนในตัวของคุณในสิ่งต่างๆที่ผ่านมา ในวันหนึ่งเวลาที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วกลับมาโฟกัสวันเวลาที่คุณคิดถึงเขา กลับไม่เห็นกัน วันนี้คุณจะกลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวเอง สดใสมีความสุขที่อยู่กับตัวเองในรอยยิ้มของคุณ The Sun โฟกัสถึงเรื่องต่างๆของตัวของคุณ นะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน ขอดูพลังงาน สรุปและแนะนำนะครับ ขอพลังงานสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานของ7ถ้วยโอกาสทางเลือกใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ตอนนี้โอกาสเป็นของคุณแล้วนะครับ มีพลังงานของ King of Cup กลับมาถือหัวใจกลับมาดูแลหัวใจสิ่งมีค่าสำหรับตัวของคุณคือ สิ่งดีๆที่คุณอยากที่จะมอบให้กับคนที่ใช่ให้กับคนที่เติมเต็มให้กับคนที่เข้ามาเอาใจใส่ พร้อมที่จะเคียงข้างสู้และฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับมีพลังงานของ The Emperor ชาวเมษชาวธาตุไฟต่างชาตินะครับ เป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนที่ชัดเจนนะครับมีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยากที่จะกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกันละกันนะครับ มีพลังงานแห่งการกลับมาง้อขอคืนดีนะครับ มีพลังงานสามไม้เท้าการที่มองถึงอนาคตไปข้างหน้าที่ตัวของคุณแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ Devil แต่ความที่ยังเป็น Devil อยู่นะ ยังมีความหลอกลวงยังมีการที่พูดไม่จริงยังมีการที่ทำอะไรลับหลังกันอยู่ก็ได้นะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนมีพลังงานของ10เหรียญเป็นพลังงานแห่งความเป็นครอบเป็นครัวการพูดถึงเรื่องอนาคตวางแผนอนาคต การลงหลักปักฐาน ไปด้วยกันนะครับมีพลังงานของ5ไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งความขัดแย้งอาจจะเป็นพลังงานแห่งความขัดแย้งที่เป็น บุคคลอื่นที่เอาความขัดแย้งเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของเราก็ได้นะครับมีพลังงานของ4ไม้เท้ามองถึงความมั่นคงถ้าคนที่จะขับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ต้องมีความชัดเจนมีความมั่นคงมีพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานแห่งการหลุดพ้นเป็นพลังงานของการตื่นรู้นะครับ หรือกับทุกๆอย่างเนี่ยคุณได้หลุดพ้นออกจากผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรมของเขาแล้วอาจที่จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่า รอคนที่ใช่สำหรับเรา Judgment พรหมลิขิตโชคชะตาจะนำทางคนที่ใช่มาเป็นคู่กันมาเป็นครอบเป็นครัวมีพลังงาน2ถ้วยจะเข้ามา เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานของ2ถ้วยจะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นความรักที่ดีให้แก่กันและกัน ต่างฝ่ายเห็นคุณเห็นค่าในความรักที่ มองตาแล้วรู้ใจ มองตาแล้วเข้าใจ มองตาแล้วเหมือน พบเจอกันมาจากอดีตชาติ พบเจอกันคนที่ใช่ พบเจอกันคนที่พร้อมที่จะดูแล พูดถึงเรื่องอนาคต มีความมั่นคงซึ่งกันและกัน พรหมลิขิตโชคชะตาจะนำพาชาวธาตุลมนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ